และอีกอย่างคลิปนี้ผมเป็นคนแปลนะ ถ้าเกิดแปลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษกันด้วยนะครับ ไอ้ลูกทรพี่ แกหัดช่วยแม่ทำมาหากินซะบ้างสิ อย่าหมกตัวอยู่ในห้องมากเลย แม่อ่ะผมอยากมีเวลาส่วนตัว ผมก็อยากอยู่กับขาจังที่รักของผมนะ โอ้ไม่นะเพราะรสนิยมความเงียบของฉันแท้ๆมันทำให้พวกพ่อแม่ลูกเขาตีกัน เฮ้ยฉันเห็นจนชินตาแล้วล่ะแบบเนี้ย หาจูง เออเออตตรงฟ้า ถึงเวลาเธอไปสู้แล้ว เฮ้ย อย่าพูดอย่างกับว่าส่งฉันไปตายสิ เอาละได้เวลาพระเอกออกโรง ถ้าเกิดคู่ต่อสู้ของผมไม่ใช่จอมมารแล้วก็ แค่นี้สบายมาก เอ้ย ชายูใช้แรงปานกลางก็พอนะ ของมันแน่อยู่แล้ว ฮึบเฮ้ย มังกรตกใจ มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เฮ้เฮ้ไอ้หนูดูนี่ดูนี่จับฟึบหักกล้วยตูม เอ้ยสมแล้วล่ะที่เราเป็นพระเอกนะเนี่ย อ๋อ เอาไงวะบีหนึ่งไม่รู้ว่ะ การเจรจานะพวกเราไม่บินกันหรอก ครับ โอ้โหทีนี้มาไวเชียว คือว่าท่านจะไม่ทำพวกเราเป็นมังกรปิ้งใช่ไหม เออไม่ทำหรอกนะ บอกเหตุผลมาได้แล้ว คือช่วงการสืบทายาทของมังกรนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่พวกมังกรตัวผู้ไม่รู้มันไปติดอะไรมามันไปสนใจของเล่นพันนั้นน่ะ ฮะ ใครว่ารถกูไปตุกตายอย่าง ยืดหยุ่นใหญ่ดำ เอ๊ะ แล้วทำไมมันแปลกๆเอ๊ะสมองกูมันแปลกๆเนี่ย เออ กลับเข้าก่อนเอองั้นก็แปลว่าทุกๆสองสามปีนั้นพวกเขาจะสามารถมีบุตรได้เพียงแค่ตนเดียวสินะ โอ้ เป็นเช่นนั้นสินะ งั้นก็แปลว่าผมจะทำให้พวกมังกรสูญพันธุ์งั้นเหรอ อ่านี่แกเพิ่งรู้ตัวเหรอเนี่ย ทุกๆสองสามปีมังกรตัวเมียนั้นก็ให้ความสำคัญกับช่วงตกไข่ แล้วถ้าเกิดออกไข่มาก็ไม่น้อยใช่ไหมนะ เพราะว่าทุกๆสองสามปีพวกเธอนั้นแทบไม่เคยให้พวกเขาลองแบบนั้นเลย พวกเขาเลยไม่มีประสบการณ์ที่ฉันคิดถูกใช่ไหม จองเออจองจองทำไมจองทำไม สรุปง่ายๆก็คือพวกเขาไม่มีประสบการณ์นั่นเอง พวกเขาเลยไปลองกับรถยังไงล่ะ เพราะเกิดลองกับกำแพงแล้วก็หำฉีกแน่ๆแล้วทำไมกูจังไรอย่างเดียวเลยเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งความชอบของแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันซะด้วยสิ เออฉันชอบทรงเล็กแบบนี้นะ ของฉันน่ะแค่นุ่มก็พอแล้วละ เฮ้ย ส่วนแกน่ะอย่าไปเนียนเหมือนกับเป็นพวกมังกรสิเว้ย โอ้โหถูกใจอัวจริงๆ ของใหญ่เบิ่มเบิ่มอย่างนี้ออดแอดออดแอด โอ้แบบนี้แน่นดีแฮะ เอ๊ะ แล้วมึงก็ไปเนียนกับเขาเนาะ นี่นี่อิตาสกิคุง มีผมอยู่ทั้งคนของแบบนี้ไม่จำเป็นหรอกเนาะ ของผมใหญ่กว่าด้วย พูดอะไรออกมาล่ะ ช่างกล้า เฮ้ใครมันมาสวีทกันแถวนี้ เฮ้ยโกไม่เผ็ดนะเว้ย ไอ้ชายูมันพูดเองเออเองทั้งนั้น เอ้ยอยากกลับว่านั่งดูสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเลยแฮะ อยากจะสื่อสารว่าอะไรกันแน่ฮะแกนะ ฮะทุกอย่างก็จบไปด้วยดีแล้วล่ะ กลับบ้านกันเถอะ ตอนนี้พวกมันไม่อาละวาดตีแตกแล้วพวกเราก็จะปล่อยมันไว้แบบนี้ใช่ไหม งั้นก็มีพวกที่ไปได้ดีในต่างโลกแล้วสินะ อ๋ออ้าวสบายดีอยู่แล้วเนี่ยนึกว่าตายหาไปแล้ว อืม มันไม่ควรสาบแช่งกู ดูท่าได้จะได้แช่แข็งเร็วๆนี้ แบบว่าพวกเราได้เรียกฮีโร่คนใหม่มาแล้ว คงไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกมั้ง